ผักกะเดากินกับหยังกะแซ่บ ว่าแต่ลวกว่าซั่น <laughs> อ่ะ มื้อนี้สิพามาม้างโพนมื้อนี้ <laughs> เอ้า กับภารกิจรื้อจอมปลวกนะครับนะ หรือรื้อโพนนะครับ เจ้าของที่นาอยากได้ที่เพิ่มเหมือนกันนะ ก็เลยสั่งให้รถแมคโครมารื้อนะครับ รื้อโพนออกเลย รื้อจอมปลวกออกเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆ ไม่รู้เจอรากอะไรนะครับ เดี๋ยวของงัดสักครู่นะครับ รู้สึกว่าจะเจอรากสะเดาเขาให้แล้วนะ ก็สะเดาต้นใหญ่อยู่นะครับนะ ถือว่าต้นใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ กับสะเดาต้นนี้นะ นี่ขนาดห่างจากต้นมากเหมือนกันนะ แต่ก็ยังงัดรากไม่ออกนะครับนะ แข็งนะครับ เอา ดูซิจะออกไหม ออกหรือไม่ออก ออกหรือไม่ออก เป็นไง นี่ <laughs> อ่ะ ออกไปหนึ่งรากนะครับนะ เดี๋ยวรากที่สอง รากที่สามก็จะตามมานะครับ ท่าเด็ดนะ ท่านี้เขาเรียกว่าท่ามดแดงชะเง้อนะครับนะ เป็นไง เจอท่านี้เข้าไปหงายท้องเลยไหมล่ะต้นสะเดา <laughs> อ้าว ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับนะ ท่านี้ไม่หวงนะครับนะ เขาเรียกว่าท่ามดแดงชะเง้อนะครับ ตอนยืนต้นก็ดูเหมือนมันไม่สูงนะ แม่ แต่พอล้มลงมาแล้ว เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เรียกว่างัดก็แทบไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ต้นไม้ใหญ่กว่ารถแมคโครนะ นี่เลยนะ ต้องค่อยๆ เกาะ ต้องค่อยๆ ดึงมานะครับ ไม่งั้นมันไม่มานะครับนะ ยกก็ยกไม่ขึ้นนะครับนะ ยกก็ยกไม่ขึ้น ดึงก็ดึงไม่มา เอานะ นี่ไง เราขยับซ้ายทีขวาทีนะ กับต้นสะเดาใหญ่ๆ เล่นกันอยู่พักนึงแล้วมันไม่มานะ <laughs> ให้สังเกตดูรากนะครับ ให้สังเกตดูรากสะเดานะ <laughs> แมคโครขูด แมคโครเกาะ แมคโครดึงจนรากจะหลุดหมดแล้วนะ ดินก็จนจะหมดแล้วนะ มันก็ยังไม่มานะ <laughs> ตกลงมันจะคุ้มค่าไหมเนี่ยนะ กับสายไฮดรอลิกที่มันจะแตกนะ <laughs> ดึงก็ไม่มา เขาเรียกว่าอะไร ดึงก็ดึงไม่เข้า เอ้า ลากก็ลากไม่มา เอ้า นี่ไง <laughs> เอ้า ยื้อกันเกือบ 10 นาทีนะครับนะ ยื้อกันไปก็ยื้อกันมาอยู่นี่ นี่ เอา มาหรือไม่มา มาหรือไม่มา เอา นี่เลยนะครับ ดูกิ่งเอาเหอะนะ <laughs> จากกิ่งที่มันเต็มๆ นะ เมื่อรากมันมาไม่ได้ก็เอากิ่งมันออก เอาแค่นี้แหละ มันมาไม่ได้